สวัสดีครับ ผมคนเลี้ยงกุ้งนะครับ วันนี้พอดีผมมา ถ่าย น้ำบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ครับ วันนี้ที่ได้ก็เป็น แม่พันธุ์ครับ ตัวใหญ่ ใหญ่มากครับผม ก็ จับแยกออกมาจาก บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็จะเอามาลงบ่ออนุบาลนะครับ โดยมาใส่ตะกร้า ที่ผมเตรียมไว้ นี่ครับผม แม่พันธุ์นี้ก็ประมาณหกนิ้วครับ ที่ผมใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู สมมติว่าเวลาผมจะมา เช็ค ไข่หรือว่าลูกกุ้งนะครับ ผมก็จะ สามารถยกขึ้นมาได้เลย นะครับ พอยกเสร็จแล้วปุ๊บก็ ดูใต้ท้องครับ แบบนี้ผมก็จะรู้ความเป็นมาเป็นมาเป็นไปของไข่กุ้งและลูกกุ้งนะครับ มันก็จะสะดวกสบาย นี่ครับเต็มท้องปิบครับผม นี่ก็คอกหนึ่งก็น่าจะได้หลายร้อยครับตัวนี้หลายร้อยตัว บึ้มเลย ผมก็จะทำการปิดฝาล็อก